5 เทคนิคนะครับล้างพิษตับใน 3 เดือนครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Dr. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 เทคนิคนะครับล้างพิษตับใน 3 เดือนครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อย ผมขออนุญาตให้ท่านกระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราลุยไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของ 5 เทคนิคเนี่ยล้างพิษจากตับใน 3 เดือนเนี่ยนะครับ จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพตับและส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมของท่านแน่นอนครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับตับนะครับ อวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่เป็นโรงงานครับกำจัดสารพิษของร่างกาย ตับของเราครับมีหน้าที่สำคัญแบบเยอะมากๆนะฮะ ทั้งสร้างน้ำดี กำจัดสารพิษ ผลิตโปรตีน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยฮะด้วยวิถีชีวิตและอาหารการกินที่เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะของมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยทำให้ตับของเราทำงานหนักแบบสุดๆเลยครับหนึ่งในปัญหาสำคัญก็คือไขมันพอกตับนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าประชากรในประเทศไทยมีปัญหาภาวะไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัวเนี่ยหลายล้านคนมากๆนะครับ ซึ่งเกิดจากการสะสมของไขมันในเซลล์ตับ แล้วต่อไปมันจะกลายเป็นตับแข็ง แล้วก็กลายเป็นมะเร็งตับนั่นเองนะครับ สาเหตุหลักๆครับ มาจากการบริโภคน้ำตาลและแป้งนะครับที่มากเกินไปทำให้ตับเนี่ยต้องทำงานหนัก ต้องเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินเป็นไขมัน แล้วก็เกาะอยู่ที่ตับทำให้ตับท่านเนี่ยอักเสบอยู่ตลอดเวลา จนกลายเป็นตับแข็งเปลี่ยนเป็นมะเร็งตับนั่นเองนะครับดร.โรเบิร์ต ลุสติกนะครับนักวิจัยด้านโภชนาการนะครับกล่าวไว้ว่าน้ำตาลเนี่ยไม่ได้ทำให้อ้วนเท่านั้นนะฮะแต่มันคือยาพิษมันทำให้ตับทำงานหนักเกินไปและนำไปสู่โรคไขมันพอกตับโอ้โหอันตรายแบบสุดๆนะฮะแต่ก็อย่าเพิ่งกังวลไปครับเพราะตับของเรามีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองได้ ถ้าเราให้เวลาและดูแลมันอย่างถูกวิธี กระบวนการล้างพิษของตับจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ โดยเซลล์ตับจะทำการกำจัดสารพิษและซ่อมแซมตัวเอง ดังนั้นการล้างพิษตับจึงไม่ใช่การล้าง แต่เป็นการช่วยให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผ่านการใช้ชีวิตที่ดีที่ถูกต้องและอาหารการกินแค่นี้เองครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียว วันนี้เราจะมาดู 5 เทคนิคกันครับที่จะช่วยฟื้นฟูตับของท่านให้แข็งแรงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ก่อนไปนะครับพิมพ์ 111 มาครับ พิมพ์ 111 มาครับ แล้วภายใน 3 เดือนนี้ครับ ตับของท่านจะสะอาดแบบสุดๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับข้อแรกเทคนิคที่ 1 ครับ ก็คือการทานแบบ LCHF หรือ Low Carb High Fat Diet เป็นการกินแบบคาร์โบไฮเดรตต่ำไขมันสูง เป็นวิธีการกินที่ช่วยลดการสะสมไขมันในตับนะครับได้อย่างยอดเยี่ยมและรวดเร็ว ต้องบอกเลยครับว่านักเรียนที่ผมดูแลคนไข้ที่ผมดูแลเนี่ยทำตามวิธีที่ผมบอกเนี่ยนะครับ 3 เดือนจากไขมันเกาะเต็มตับหายไปแล้ว 80% พอผ่านไป 6 เดือน ตับสะอาดเกลี้ยงครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนครับดร.เดวิด ลุดวิกนะครับผู้เขียนหนังสือ Always Hungry นะครับพูดไว้ชัดเจนและเน้นย้ำเสมอว่าการกินแบบแป้งต่ำไขมันดีสูง สามารถช่วยลดการสะสมไขมันในตับ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพและระบบเผาผลาญอย่างชัดเจนนะครับผมมีเทคนิคให้ท่านเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ครับลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะแป้งขัดขาวและน้ำตาล ต่อมาครับเพิ่มการทานไขมันดีนะครับเช่นนะครับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันอะโวคาโดหรือว่าอะโวคาโดที่เป็นผลไม้เนี่ยนะครับแล้วก็น้ำมันมะกอกแบบ Extra Virgin Olive Oil เน้นโปรตีนจากธรรมชาติคุณภาพดีนะครับเช่นเนื้อปลานะครับเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับจากธรรมชาติและไข่รวมทั้งไข่แดงด้วย เทคนิคเพิ่มเติมครับลองทำน้ำสลัดด้วยน้ำมันมะกอกนะครับสกัดเย็นหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใส่น้ำมะนาวหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติและประโยชน์ต่อตับของเรานั่นเองโอเคครับก่อนไปข้อที่2ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับสำหรับหนังสือ 49 Habit นะครับนิสัยง่ายๆชีวิตโคตรดีนะครับหนังสือที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านภายใน 49 วัน 49 บทเรียนนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสวยงามมากๆถ้าท่านจะซื้อของฝากใครสักคนนะครับคนที่ท่านเคารพคนที่ท่านรักผมมั่นใจว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยได้แน่นอนแล้วมันจะเป็นอะไรที่น่าจดจำมากๆสำหรับคนที่ได้รับของฝากอันนี้นะครับอีกเล่มหนึ่งครับอายุยืน100 ปีง่ายแค่นี้เองนะครับ All Time Best Seller ครับหนังสือเล่มนี้ขายไปมากกว่า 30,000 เล่มแล้วนะครับแล้วก็คนที่ได้ไปนะครับมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับอะไรจะมีค่ามากไปกว่าความรู้ที่ทำให้ท่านมีสุขภาพดีและอายุยืนยาวนะครับรวมกัน2เล่มนี้นะครับยังไม่ถึง500 บาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ2เล่มนี้เป็นของฝากให้คนที่ท่านรักมันมีค่าจนประเมินค่าไม่ได้นั่นเองสำหรับคนที่อยากได้แบบพิเศษจริงๆครับผมมีอีกเล่มหนึ่งครับ 49 Habit รุ่น Limited Edition ครับเป็นแบบปกแข็งแล้วก็มีของแถมพิเศษอยู่ข้างในนะครับพิมพ์จำนวนจำกัดเพียงไม่กี่เล่มเท่านั้นพร้อมทั้งมีลายเซ็นของผมนะครับใช้สำหรับสะสมนะครับไม่มีขายตามร้านค้าทั่วไปนะครับจะต้องเป็นลิงก์ขายของนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสำหรับการสะสมเนื้อหานะครับก็จะเหมือนเล่มนี้เลยเป๊ะเลยนะครับคือถ้าใครอยากสะสมนะครับเล่มนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกอยากซื้อแจกนะครับหรือว่าอยากแจกคนโดยทั่วไปเลยผมว่าเล่มนี้เหมาะนะฮะแต่ถ้าเกิดแจกผู้ใหญ่หรือว่าเอาไปให้ผู้ใหญ่ที่เคารพผมว่าเล่มนี้รับรองครับประทับใจแน่นอนนะครับต่อไปครับไปต่อกันที่เทคนิคข้อที่2ครับเทคนิคข้อที่2นี่ไม่ยากเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการงดน้ำตาลและอาหารแปรรูปครับ น้ำตาลและอาหารแปรรูปเป็นศัตรูตัวร้ายของตับ การงดสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ตับของท่านได้พักได้ฟื้นฟูตัวเอง อันนี้สำคัญมากๆ ดร.โรเบิร์ต ลุสติก ผู้เขียนหนังสือ Fat Chance กล่าวว่าน้ำตาลคือยาพิษ มันทำให้ตับทำงานหนักนะครับ เกินไปและนำไปสู่โรคไขมันพอกตับนะครับ บอกเลยครับว่าการที่ตับเราเนี่ยจะเป็นตับแข็งจะเป็นมะเร็งตับได้ มี 2 อย่างใหญ่ๆ อันดับแรกคือแอลกอฮอล์ อันนี้ตรงไปตรงมาครึ่งหนึ่งเลย และอีกครึ่งหนึ่งคือน้ำตาลครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบ นึกว่าแอลกอฮอล์เพียงอย่างเดียว ที่จะทำให้ตับเรามีปัญหา แต่ไม่ใช่ครับ ครึ่งหนึ่งคือน้ำตาล และน้ำตาลเป็นของที่เราทานโดยไม่รู้ตัวทุกๆวันนะครับ เทคนิคนะครับของการงดน้ำตาลในช่วงแรกเราจะหงุดหงิดหน่อยนะครับ ถ้าท่านผ่านสัปดาห์แรกไปได้นะครับ ต้องใช้คำนี้ครับ แพ้เป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชรนั่นเองนะครับ เทคนิคง่ายๆในการเริ่มต้นให้งดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล รวมถึงน้ำผลไม้ น้ำผลไม้นี่ตัวดีเลยนะครับ ถึงจะเป็นน้ำผลไม้ 100% ก็ตาม เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่ดีต่อธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีน้ำตาลไม่ต่างจากพวกน้ำอัดลมเลยทีเดียวนะครับ น้ำผลไม้นะครับคั้นสด 1 แก้วมีน้ำตาลประมาณ 20-24 กรัม ซึ่งก็คือ 6 ช้อนชานั่นเองนะครับ เทคนิคต่อมาครับคือการอ่านฉลากอาหารอย่างเคร่งครัดและหลีกเลี่ยงนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลักนะครับ อันนี้อันตรายมากๆนะครับ ต่อมาครับ ถ้าให้ safe ครับ เลือกอาหารธรรมชาติไม่ผ่านกระบวนการแปรรูป อาหารธรรมชาติอะไร อาหารที่ท่านเห็นตามตลาดสดน่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่ผักนะครับ แบบนี้เขาเรียกอาหารธรรมชาติ ดูแล้วมองออกว่ามันคืออะไร แต่ถ้ามันอยู่ในหีบห่ออยู่ในกล่องนะครับ อยู่ในแพ็กเกจนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษเต็มฉลากเลย ซึ่งท่านไม่เข้าใจว่ามันคือตัวย่ออะไรแบบนี้ครับ คืออาหารที่แปรรูปสูงมากๆ และมักจะแอบใส่น้ำตาล โดยที่ท่านไม่รู้ตัว เพราะเขาจะไม่เขียนน้ำตาลครับ เขาจะเขียนชื่ออะไรแปลกๆอยู่ตรงนั้น ต้องระมัดระวังนะครับเทคนิคเพิ่มเติมครับ ให้ใช้สมุนไพรไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกใบเตยนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติใส่ลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมในน้ำนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าเติมเกลือชมพูในน้ำก็ได้นะครับ เพื่อดื่มก็จะลดความอยากน้ำตาลได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนไปต่อกันข้อที่ 3 ครับ พิมพ์มาครับ 3 3 3 ข้อ 3 เนี่ยนะครับสำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือให้เลือกอาหารธรรมชาติหรือซุปเปอร์ฟู้ดที่ดีต่อตับครับการเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อตับ โดยเฉพาะจะช่วยเร่งกระบวนการฟื้นฟูตับได้ดียิ่งขึ้น อันนี้สำคัญมากครับ ดร.อเลนจันโดร จังเกอร์ ผู้เขียนหนังสือ Clean เนี่ยนะครับ แนะนำว่าอาหารเช่นผักใบเขียวนะครับ สมุนไพรธรรมชาติ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ช่วยล้างพิษจากตับได้เป็นอย่างดี กินสลับกันกินให้หลากหลายกินทุกๆวันนะครับเทคนิคนะครับให้ทานผักใบเขียวเข้มเช่นคะน้าผักโขมบรอกโคลีให้เป็นส่วนประกอบของอาหารนะครับเพิ่มสมุนไพรและเครื่องเทศต่างๆเช่นขมิ้นกระเทียมขิงลงไปในอาหารของท่านเป็นประจำทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับแทนขนมหวานนะครับแบบนี้นะครับท่านจะได้สารต้านอนุมูลอิสระนะครับและอาหารที่บำรุงตับได้ดีแบบสุดๆนั่นเองนะครับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับให้ลองทำน้ำสมุนไพรต่างๆนะครับเช่นน้ำใบบัวบกนะครับน้ำตะไคร้นะครับแต่ไม่ใส่น้ำตาลสำหรับท่านที่ยังติดหวานอยู่อาจจะเติมสารทดแทนความหวานนิดหน่อยพอท่านเริ่มชินท่านก็เอาสารทดแทนความหวานนั้นออกไปนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่4ครับก่อนไปครับพิมพ์มาครับ444นะครับข้อนี้สำคัญมากๆครับนั่นก็คือการทำ IF หรือ Intermittent Fasting นะครับซึ่งการทำ Intermittent Fasting เนี่ยต้องบอกเลยครับจะทำให้ตับของท่านเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็ได้มีเวลาซ่อมแซมตัวเองอันนี้สำคัญมากๆตับของเราเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้นะครับแต่ต้องให้เวลาเขาพักแล้วการที่ตับเราจะพักได้มีอยู่อย่างเดียวครับนั่นก็คือการทำ intermittent fasting ครับท่านไปนอนหลับท่านไปเที่ยวต่างจังหวัดไปไหนก็ตามตับของท่านไม่เคยได้พักแต่ถ้าท่านทำ IF ตับของท่านจะได้พักนั่นเองครับดร.เจสันฟุงครับผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Complete Guide to Fasting นะครับอธิบายไว้ว่าการพักการทานอาหารจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นได้พักผ่อนได้เยียวยาและฟื้นฟูตัวเองเหมือนกับการนำรถเข้าอู่เพื่อบำรุงรักษานั่นเองครับตับที่ได้พักการทำงานเนี่ยก็จะได้รับการซ่อมแซมตัวเองก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับเทคนิคครับให้เริ่มทำ IF จาก 12/12 นะครับงดการทานอาหาร 12 ชั่วโมงแล้วก็ทานอยู่ในช่วง 12 ชั่วโมงนั่นก็คือเริ่มทานคำแรก 8 โมงเช้าจบคำสุดท้าย 2 ทุ่มเสร็จแล้วค่อยขยับเป็น 14/10 16/8 18/6 ตามลำดับนั่นเองวันหนึ่งทานไม่เกิน 3 มื้อไม่ทานขนมหวานไม่ทาน snack ถ้าอยากได้ผลเร็วขึ้นให้ทานเหลือวันละ 2 มื้อทำ IF 16/8 หรือ 18/6 นั่นเองแบบนี้จะได้ผลไวมาก 2-3 เดือนเนี่ยไขมันจากตับจะลดลงไปมากกว่า 70-80% นะครับต่อมาครับช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทานอาหารให้จิบน้ำที่ไม่มีแคลอรี่นะครับและไม่หวานเช่นน้ำดื่มชาสมุนไพรชาร้อนเนี่ยนะฮะอย่างผมเนี่ยก็ดื่มชาร้อน ชาที่ผมดื่มเป็นประจำต้องโฆษณานิดหนึ่งฮะนี่ฮะชาฟู่เซียนนะครับตัวนี้ไม่มีแคลอรี่ไม่มีคาเฟอีนจิบดื่มได้ทั้งวันคุมหิวได้ดีมากนะครับนักเรียนที่เรียนเกี่ยวกับการลดน้ำหนักการทำ IF กับผมเนี่ยผมจะส่งไปให้ที่บ้านทุกคนนะครับก็ถือว่าเจ๋งเด็ดมากๆนะฮะกล่องหนึ่งนี่กินได้เป็นเดือนนะฮะ <laughs> เทคนิคเพิ่มเติมนะครับในช่วงเวลาที่เราพักการทานอาหารก็ดื่มน้ำไปเรื่อยๆครับเป็นน้ำเปล่าผสมเกลือชมพูหรือผสม Apple Cider Vinegar หรือเป็นกาแฟดำหรือชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นที่ไม่เติมน้ำตาลพวกนี้จะไม่หลุด IF ครับเทคนิคหนึ่งที่จะยิ่งช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้นให้น้ำตาลไม่กระชากให้ภาวะดื้ออินซูลินลดลงก็คือการดื่มน้ำ Apple Cider Vinegar สัก 1-2 ช้อนชาผสมน้ำเปล่านะครับสัก 1 แก้วนะครับดื่มก่อนมื้ออาหาร 15 นาทีจะทำให้น้ำตาลในร่างกายของเราไม่กระชากขณะที่เราทานอาหารอยู่นั่นเองนะครับโอเคครับไปต่อกันข้อที่ 5 ครับพิมพ์มาครับ555 ถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมขอ1ไลค์1แชร์นะครับการที่ท่านไลค์การที่ท่านแชร์ออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานที่ท่านช่วยผมเผยแพร่สิ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นผลบุญที่ท่านทำเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยิ่งอายุมากยิ่งแข็งแรงยิ่งมีจิตใจที่ผ่องใสนั่นเองนะครับการที่เราเผื่อแผ่สิ่งที่ดีให้กับผู้อื่นในทุกๆเวลาทุกๆวันที่มีโอกาสเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะกลับมาหาเราแน่นอนนะครับข้อที่ 5 นี่สำคัญมากๆครับก็คือการเล่นเวทเทรนนิ่งและการเดินรับแดดนะครับ2อย่างนี้ถ้าทำไปด้วยกันได้นะครับรับรองเลยครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นของท่านนะครับก็จะดีสุดๆน้ำหนักก็จะลดลงมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นระบบเผาผลาญดีขึ้นตับของท่านสะอาดขึ้นสารพิษในร่างกายโดนล้างออกไปนะครับแล้วท่านจะชะลอวัยอย่างสุดๆเลยนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและถูกต้องนะครับไม่เพียงแต่ช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับแต่ยังส่งผลดีต่อการทำงานของตับเนี่ยโดยตรงเลยนะครับดร.ไมเคิล เจนเซนนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโรคอ้วนนะครับจากเมโยคลินิกนะครับกล่าวว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างถูกต้องไม่เพียงแต่ช่วยลดไขมันในตับแต่ยังช่วยปรับปรุงความไวต่ออินซูลินและระบบเผาผลาญอย่างยอดเยี่ยมนะครับผมพูดอยู่เสมอครับถ้าท่านจะควบคุมฮอร์โมนในร่างกาย1ตัวแล้วท่านสุขภาพดีเลยฮอร์โมนตัวแรกที่ท่านต้องควบคุมคือฮอร์โมน อินซูลินนะครับและวิธีการควบคุมฮอร์โมนอินซูลินก็คือ5ข้อที่ผมกล่าวมานี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานแป้งต่ำน้ำตาลต่ำการทำ IF การงดน้ำตาลการทานผักใบเขียวแป้งต่ำนะครับการเล่นเวทเทรนนิ่งพวกนี้จะทำให้ร่างกายเราไม่ดื้อต่ออินซูลินตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นและใครที่เป็นเบาหวานผมบอกเลยครับท่านทำแบบนี้นะครับท่านหายเบาหวานได้แต่ก่อนเมื่อ10ปีก่อนเนี่ยไม่มีทางรักษาเบาหวานได้แต่วันนี้เบาหวานหายแล้วนักเรียนที่ผมดูแลเป็นพันๆคนหยุดยาเบาหวานกันหมดแล้วครับบอกเลยครับยาเบาหวานที่เรากินอยู่ไม่ใช่ไม่ดีแต่มันเพียงแค่ป้องกันที่ปลายเหตุไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุดังนั้นถ้าท่านพึ่งแต่ยาเบาหวานท่านจะต้องใช้ยาเบาหวานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดสุดท้ายมันมักจะจบด้วย ภาวะไตเสื่อมและต้องฟอกไตตลอดชีวิตนั่นเองนะครับโอเคครับเทคนิคในข้อที่ 5 ผมแนะนำอย่างนี้ครับให้ท่านเล่น weight training นะครับก็ใช้ร่างกายของตัวเองนี่แหละครับที่เขาเรียกว่า body weight หรือใช้ดัมเบลสัก 2 อันก็เพียงพอครับสัปดาห์ละสัก 2-3 วันนะครับวิธีและเทคนิคนะครับ search ใน YouTube ใน Google ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิดพื้น ลุกนั่ง ดึงข้อยกดัมเบลนะครับได้หมดขอให้ทำเหอะนะครับขอให้ทำเหอะครั้งหนึ่งประมาณ 20-30 นาทีทำได้มากกว่านั้นก็โอเค สัปดาห์หนึ่งเนี่ย3ครั้งก็พอเกินนั้นมันก็มากเกินไปนะครับต่อมาครับการเดินรับแดดอ่อนๆอันนี้สำคัญมากปรับระดับฮอร์โมนทั้งร่างกายเลยแล้วทำให้ท่านนอนได้ดีนอนได้ดีร่างกายดีนะครับร่างกายก็ขับสารพิษได้ดีตับก็ขับสารพิษได้ดีอย่างน้อยแนะนำให้เดินรับแดดอ่อนๆยามเช้า 15-30 นาทีนะครับถ้าให้ดีแถมตอนเย็นด้วย 15-30 นาทีนะครับรวมทั้งถ้าท่านมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้มากขึ้นระหว่างวันไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นบันไดไม่ว่าจะเป็นการเดินประชุมไม่ว่าจะเป็นการเดินไกลๆไปที่จอดรถนะครับก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของท่านดีขึ้นนะครับการจัดการการกำจัดน้ำตาลในร่างกายของท่านดีขึ้นตับของท่านได้พักผ่อนได้ขับสารพิษนะครับได้รักษาตัวมันเองนั่นเองนะครับดร.ไมเคิล ฮอลลิกนะครับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านวิตามินดีโดยเฉพาะเลยนะท่านได้บอกไว้ว่าการรับแสงแดดไม่เพียงช่วยในการผลิตวิตามินดีเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยเสริมสร้างอารมณ์ที่ดีปรับระบบฮอร์โมนซึ่งสำคัญมากต่อการทำงานของตับ บางคนบอกไม่อยากโดนแดดเลยกินแต่วิตามินดีได้แต่วิตามินดีแต่อารมณ์ไม่ดีฮอร์โมนไม่ดีไม่ช่วยอะไรนะครับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีขึ้นเลยนะครับนั่นคือหลังจากตื่นนอนผมแนะนำให้ท่านดื่มน้ำทันที1แก้วนะครับเสร็จแล้วออกไปเดินเร็วๆหรือวิ่งเหยาะๆกลางแจ้ง 10-15 นาทีภายใน1ชั่วโมงแรกหลังจากที่ท่านตื่นนะครับจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญจะช่วยกระตุ้นระบบน้ำเหลืองจะช่วยกระตุ้นระบบการขับสารพิษออกจากร่างกายรวมทั้งปรับปรุงระบบฮอร์โมนทั่วร่างกายของท่านทำให้ท่านสุขภาพดีสุดๆเลยนะครับสรุปง่ายๆเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าการล้างพิษจากตับเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากไม่จำเป็นต้องใช้ยาใครก็ตามมาขายยาวิเศษยาล้างพิษจากตับผมบอกงี้ฮะท่านไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินหรอกผมจะไม่พูดว่าเขาหลอกลวงหรืออะไรทั้งสิ้นน่ะแต่ผมบอกว่าท่านไม่ต้องกินยาสักเม็ดทำตาม5อย่างที่ผมบอกนี้ชีวิตท่านก็ดีแน่นอนไขมันจากตับของท่านหายไป 80-90% แน่นอนภายใน 3 เดือนนะครับแต่คีย์สำคัญคือสิ่งที่ต้องทำเนี่ยต้องทำอย่างสม่ำเสมอต้องมีวินัยและต้องทำอย่างต่อเนื่องขั้นต่ำๆ3เดือนแต่ท่านเชื่อไหมพอท่านทำแบบนี้3เดือนนะท่านจะทำต่อไปเป็น3ปีแล้วก็30ปีเพราะทำแล้วชีวิตมันดีเหมือนที่ผมทำอยู่มันดีจริงๆนะครับก่อนจบครับขอยกคำกล่าวของท่านฮิปโปเครติสนะครับบิดาแห่งการแพทย์นะครับจงใช้อาหารให้เป็นยานะครับสำคัญมากๆเลยนะครับยาที่ดีที่สุดในโลกคือยาที่ท่านไม่ต้องทานอันนี้คำกล่าวของผมเอง <laughs> นะครับคำกล่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของใช้อาหารให้เป็นยาเนี่ยเตือนใจเราว่าการรักษาดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดเนี่ย นั่นก็คือการเลือกสรรอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเราจริงๆด้วยการใช้ความรู้ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับและสุดท้ายที่นี้ครับถ้ามีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนครับโอเคครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ5เทคนิคล้างพิษนะครับทั้งตับเลยนะครับภายใน3เดือนเอากันแบบเข้มๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึก5เทคนิคล้างพิษที่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวครับเทคนิคที่1ครับการทานแบบ LCHF นะครับ Low Carb High Fat Diet นะครับลดแป้งให้ต่ำกว่า 50-100 กรัมต่อวันเพิ่มไขมันดีนะครับเช่นอะโวคาโดไข่ทั้งฟองไขมันจากสัตว์น้ำมันมะกอก extra virgin โปรตีนคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานะครับปลาจากปลาน้ำเย็นก็ดีนะครับเขาจะมีไขมันดีสูงไข่ทั้งฟองเนื้อสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่ผลลัพธ์ที่ได้คือไขมันพอกตับจะลดลงระบบเผาผลาญท่านจะดีขึ้นเทคนิคที่2ครับงดน้ำตาลและอาหารแปรรูปการงดเครื่องดื่มหวานน้ำอัดลมน้ำผลไม้แม้จะเป็นผลไม้ 100% เนี่ยจะทำให้ท่านลดแคลอรี่ต่อวันไป 500-1,000 แบบ automatic และทำให้ตับได้พักการทำงานร่างกายมีการอักเสบลดลงนะครับแนะนำให้ท่านอ่านฉลากก่อนดื่มทุกครั้งนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลักเลือกอาหารธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับการทำงานหนักของตับของท่านก็จะลดลงและระดับน้ำตาลในเลือดของท่านก็จะดีขึ้นนั่นเองมาต่อกันที่เทคนิคข้อที่3ครับนั่นคือการเลือก superfood สำหรับตับนะครับมีดังนี้ครับผักใบเขียวเข้มคะน้าผักโขมบรอกโคลีสมุนไพรขมิ้นกระเทียมขิงใบบัวบกผลไม้เบอร์รี่ส้มกีวีผลไม้นะครับสมุนไพรผักใบเขียวเหล่านี้จะเสริมสารต้านอนุมูลอิสระกระตุ้นการขับสารพิษจากตับของท่านได้อย่างดีครับ เทคนิคข้อที่ 4 intermittent fasting พลังแห่งการอดอาหารอย่างถูกต้องนะครับ แนะนำให้เริ่มจาก 12/12 ก่อน แล้วค่อยเพิ่มเป็น 16/8 จนไปถึง 18/6 นะครับ ดื่มน้ำเปล่า ชาสมุนไพร กาแฟดำ ชาเขียวที่ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล ในระหว่างช่วงที่เราพักการทานอาหารอยู่ เพื่อช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ตับ และลดการอักเสบนั่นเอง เทคนิคสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ ออกกำลังกายอย่างชาญฉลาด นั่นก็คือการเล่น weight training และการเดินโดนแดดเช้าๆ ในที่โล่งกว้างอย่างน้อยวันละ 15-30 นาที weight training 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ออกทั่วร่างกายและใช้น้ำหนักของเราที่เรียกว่า body weight training ก็เพียงพอแล้ว เดินรับแดดเช้า 15-30 นาทีต่อวันในที่โล่งกว้าง ชีวิตท่านจะเปลี่ยนไประบบฮอร์โมนของท่านจะดีขึ้น มวลกล้ามเนื้อท่านจะดีขึ้น ระบบเผาผลาญท่านจะยอดเยี่ยมนั่นเอง ถ้าท่านทำ5ข้อนี้ต่อเนื่อง 3 เดือน รับรองครับ ตับท่านแข็งแรง ร่างกายสดชื่นแน่นอนครับ และสุดท้ายนี้ครับ ใช้อาหารให้เป็นยา และยาที่ดีที่สุดในโลกคือยาที่ท่านไม่ต้องทานครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย